กับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ รถแต่ละคันก็เป็นรถบ้านสภาพงามๆนะครับ ดูแลกันตามมาตรฐานเป็นอย่างดี จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะ มันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพรบมันก็ถูกประมาณ700กว่า800ใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่อง 1,800 2,000 2,500 ขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะเนาะแล้วค่า
เอา ไปไว้สิ
น้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันแสดงมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ
โอลา
แหมนี่ถ้าไม่ติดว่าเมีย3ลูก6รถ5มอเตอร์ไซค์อีก2แล้วก็คันนี้นี่ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย เห็นคันนี้แล้วนี่รู้สึกว่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนรถสักทีแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ละคันนี่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีจริงๆนะครับแหมสะอาดสีเงางามวิบวับกันเลยทีเดียวนะ ช่วงล่างเครื่องยนต์นี่ก็เท่าที่ดูนี่ก็เรียกว่าพร้อมใช้งานเป็นประจำกันเลยทีเดียวแหละ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว คันนี้นี่ ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับก็ ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลงลืมนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะส่วนใหญ่อายุ งานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะ 40,000 กว่า 50,000 โลแต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าได้ล้างบ้างสัก1,000 กว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู น่าไว้ใจได้นะฮะ